อะไรอะไรยังเล่นกันสองคน
โอ๊ยสั่นแล้วกูไม่เล่นแล้ว กูไม่เล่นแล้วกูหนาวแล้ว
ว้า เออ น้ำอุ่น หลังนู้นน่ะหมดแล้วฝั่งนี้ โอ้ยเขายืนอยู่ โอ้ยไม่ไหว ออกนี่
หนาวหมดแล้วไปเถอะหนาว
ออกนี่วันนี้ก็ได้
น้ำอุ่นไหวน้ำเย็นไม่ไหวแล้ว
เออนะพูดหน่อยนะเกมดู
ไม่ถึงแล้ว
โอ้
ไปหมดแล้ว
เออออกไปสักทีแล้ว
อ้าว
โอ้
น้ำหมดแล้วไปเลยยาวเลย
เออ
แป้งเดี๋ยวแป้งเข้าตา
แม่ไม่ใช่ขากลับจะเจอเหรอ
เขาไม่เห็นเหมือนกับ เขาไม่เห็นมอง
ได้กล้อง
เออ
อุ้ยกระท้อนเลย รอบนี้ฉันแห้งเร็ว
แป้งนะครับ
ปีนี้เราทันข้าวแห่ปีที่แล้วเราไม่ทันข้าวแห่ อะไรวะสองคน นู่นนั่งเลยนะไม่ไหวแล้วหนาว เรานั่งแล้วนะ บอกใครอยากสาดอีกนะ
มีเขาไม่เจอ ฝั่งนู้นไม่เท่าไหร่แต่ฝั่งนี้ดิ อาจจะมีก็ได้นะ ว้าวจริง
เข้าปากกันเต็มเลย
โอ้ยมี
โอ้ยใคร
โอ้โห
เอาแล้วเด้อไม่
ไหน ไหน
หัวเมื่อกี้
ฮะ
อย่าไปพี่กลับบ้านแล้วหนาว
อ้าวพี่มันอยู่ทำไมเรียนนี้พี่
น้ำอุ่นไหวน้ำเย็นไม่ไหว
ทำไมพี่
ใครมีน้ำเย็นไม่เล่นด้วย
ออกไปเลยเด้อ
เอานี่ก็ได้เนี่ย
ไม่มีน้ำสู้เขาแล้วออกไปเลย
ตามเลย
ออกไปเลยนี่ออกไปเลยไม่มีน้ำสู้เขาแล้ว
โอ้ยังมีอีก เขาเข้ามาแล้วออกยังอยู่เลย
ไม่เป็นไรเรามีกระปัง กระปังอยู่อ๋อ ชิว ไม่โดน
โอ้ยไม่ไหวแล้วน้ำเย็นไม่เอาเด้อ
เดี๋ยวไปใกล้ๆก่อน เอาตามเอาเอาก่อน
โอ้โห
อยู่แต่นี่แหละปลอดภัย
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
ทางนู้นนะไม่หมายถึงว่าเขาก็กลับเหมือนเรา
เออเขาก็กลับเขาก็น้ำหมดแล้ว
อ่าแล้วเขาจะไปไหนของเขานั่นน่ะไปก็ไปเดียว เอาเอาโบกโบกโบกอะไรของเขา
เขาจะไปพักผ่อน ฉี่ราดเลยเดี๋ยวก็ไปล้างรถให้พ่อ
อ้าวยังไม่หมดอีก น้ำอุ่นอยู่แล้วแต่วันนี้หมดเลย อ่ะ
เล่นต่อเหรอเราหนาวแล้ว เราไม่เติมแล้วนะ
เรากลับบ้านไปกันแดงนะ
ไอ้นี่กลับว่าไปใหม่ก็นอนแล้วมั้ง
ไหวชิว
โอ้โห
น้ำหมด
น้ำหมดน้ำหมด
เอาไปเอา เอาเอาเอา
เดี๋ยวกูถอนเต้น
ไป
ตามคือ
กลับไปคงหลับแล้วแหละ
ไม่หลับไม่หลับดันแรงต่อดันแรงต่อปูนไม่ต่อ
มาแล้วครับน้ำหมดแล้วครับ
ถังไปน้ำหมดแล้วอ่ะฮะเขาไปถังน้ำหมดแล้วไปเขาอยู่ในถัง เราได้น้ำหมดแล้วอุ้ยหนังกระติก หนังกระติกอันใหญ่เลย น้ำเย็น
แอบอยู่
บอกไม่เล่นแล้วยังจะแอบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว หนาวอยู่เห็นไหมนี่
มาแล้วครับ โอ้โหยังมีอีก
เบาๆเบาๆครับรถไฟ